กาองก็หลานรับนึ่หลานไงถึก็ะี่็่มหลานดู้เขา็ไหวเหรอโอ้ อันรของน้องแม่ไม่ได้จบแค่นั้นไม่จบแค่นั้นยัไม่หมดนันยังไม่หมดแั้มีประจานเลยประจานหมดไปแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยรอนของแกเหรอนี่ แ่กับพี่เบียร์เนี่ยมัได้นะด้นหออีี้หรอขงแม่ได้ของแม่ได้ี้หอพี่ไทยรักรักไปตามไปเอาของหลานหน่อยกดไ้มกดแล้ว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 ทยยุดเดี๋ยวตามไปเอาของหลานครับ ของหลานเอามาไม่ได้เอามาเอามาเอาไปเอามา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 ของหลานห่อไม่ได้ครับพทอดใหญ่มากนี่ เออสีม่วงนี่พ่อเขาให้ตะกร้าซักผ้านี่เอาไปตากผ้าเอาเลยอุยเจวานี่เอาไปเอาผ้า หให้กันแายไป้วยกันนะ ปอกแล้วปอกกระใจี๊ยงปอมากปอกเสร็จแล้วก็ใส่ เห็นไหมอ่ะบอกกันนี่เราเซตนี้มาเลยเนี่ยใช่มึงจะอะไรกันนะเออทำไงดีไมจะต้องยึดโถงช่างไข่ค้อนคนนี้น้ำหอมใช่เกาได้น้ำหอมเลยนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนเสียงแล้วหรอเดี๋ยว